สวัสดีนักเรียนอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ก็จะมาเข้าสู่กิจกรรม เรื่องหัวแผ่วปลายแผ่วนะครับ หัวแผ่วปลายแผ่วเป็นยังไง นะ เนื่องจากว่าอธิบายก่อนนะว่าครูเป็นคนถนัดซ้ายนะครับครูจะเริ่ม ครูจะเริ่มจาก วาดด้านขวานะฮะส่วนคนที่ถนัดถนัดขวาก็เริ่มปกตินะฮะเริ่มจากซ้ายมานะ แต่อันนี้ครูถนัดซ้ายนะฮะ คงจะสลับกันนิดนึงนะครับ หัวแผ่วปลายแผ่วง่ายมากนะฮะมันคือเส้น มันคือเส้นแบบนี้นะครับ เส้นเฉียงอ่ามันคือเส้นเฉียง แบบนี้นะครับหัวแผ่วปลายแผ่ว ถ้าเป็นแบบนี้ อุ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้ มันก็จะมี หัวไม่แผ่วปลายไม่แผ่วนะครับแผ่วกับไม่แผ่วก็คือการปล่อยน้ำหนักออกนั่นเองนะฮะ หัวแผ่วนี่หัวแผ่ว ปลายแผ่วนะครับ จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่าปลายหัวกับปลายเนี่ย มันจะ มันจะบางออกนะครับมันจะเข้มแค่ตรงกลาง ถ้าเป็นเส้นนี้ มันจะมีหัวทั้งทั้งหัวทั้งปลายมันจะมันจะไม่ ไม่ผ่อนออกนะครับ วิธีนี้จะเป็นการ การฝึกก่อนเข้า เข้าสู่ช่วงแรงเงานะครับช่วงแรงเงานะ ถ้าเราสามารถฝึก ปลายหัวแผ่วปลายแผ่วได้การแรงเงาของเราจะ สบายขึ้นเยอะนะครับ ฝึกมือแบบนี้ให้ชินนะครับ หัวแผ่วปลายแผ่ว เวลากดลง กดแบบ เบามือ และเน้นเข้าไปตรงกลางและปล่อยมือ นะครับเราจะได้เส้นหัวแผ่วปลายแผ่ว แบบนี้นะครับ เมื่อเราชำนาญนะครับเมื่อเราชำนาญแล้วเราสามารถแรงเงาให้มันเร็วขึ้นได้ นะครับให้มันเร็วขึ้นได้ เส้นนี้ เป็นเส้นที่ ฝึกก่อนแรงเงา นะครับใครฝึกได้แล้วก็จะเข้าสู่ช่วงแรงเงานะครับ ในหัวแผ่วปลายแผ่วเนี่ยให้พวกเราแต่ละคนนะครับ ทำแบบนี้แหละทำแบบที่ครูทำนี่แหละ จะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับ ให้เป็นเส้นที่ ขนาด ตามใจเราแล้วกันนะฮะแต่ว่าไม่เอาเส้นเดียวเต็มกระดาษนะ เอาแบบ หลายบรรทัดหน่อยนะครับ แบบเนี้ยครูก็อันนี้ก็บรรทัดหนึ่งแล้วนะ ไม่มีอะไรหรอก ทำไปนี่หนึ่งบรรทัดทำไปเรื่อยๆคัดไปอย่างนี้นะฮะจนเต็มกระดาษนะครับ พยายามให้มันเป็นให้มันเป็นระเบียบ ให้มันเฉียงไปด้านเดียวกันด้วยนะฮะ ใช้ใช้เช่นใช้เส้นเฉียงนะครับใช้ใช้เส้นเฉียง ไม่เอาเส้นตรงแนวตั้งนะไม่เอาแนวนอนด้วยเอาเส้นเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็ถ้าใครถนัดขวาเส้นมันก็จะออกมาแบบเนี้ยเส้นมันจะ มันจะสวนกันกับคนถนัดซ้ายนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะใครถนัดซ้ายถนัดขวา ให้เริ่มจากไหนก็ได้ ก็ทำให้เต็มกระดาษเช่นเดิมนะฮะ แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับครูไม่บังคับ หัวแผ่วอย่าลืมว่า หัว ต้องแผ่ว ปลายก็ต้องแผ่วนะครับ น้ำหนักจะกดลงอยู่ที่ตรงกลางเท่านั้นนะ ทำให้เต็มกระดาษนะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ